ปาลาซิโอ เด เลกุมแบรี หรือที่รู้จักกันในชื่อ คุกเลกุมแบรี ตั้งอยู่ในกรุงเม็กซิโกซิตี้ ประเทศเม็กซิโก เป็นอาคารประวัติศาสตร์ที่มีความหลอนและเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่น่ากลัวในอดีตหลายอย่าง รวมถึงการเป็นคุกที่มีความโหดร้ายและเต็มไปด้วยความมืดมน ซึ่งปัจจุบันถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งชาติว่าด้วยการปฏิรูปทางกฎหมาย ปาลาซิโอ เด เลกุมแบรีถูกสร้างขึ้นในปี 1900 และแล้วเสร็จในปี 1903 ในสมัยรัฐบาลของปอร์ฟิริโอ ดิอัส ที่เป็นประธานาธิบดีของ Mexico และมีจุดประสงค์หลักในการใช้เป็นเรือนจำที่มีความทันสมัยที่สุดในช่วงนั้น คุกแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในรูปแบบของอาคารรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีโครงสร้างหนักแน่น คล้ายกับปราสาทหรือป้อมปราการ และมีพื้นที่กว้างขวางภายใน แต่ในช่วงเวลาใช้งานจริง มันกลับเต็มไปด้วยความโหดร้าย การกดขี่ และความทรมานสำหรับผู้ต้องขัง ในช่วงที่ใช้เป็นเรือนจำ ปาลาซิโอ เด เลกุมแบรี เป็นสถานที่กักขังผู้ต้องหาหลายพันคน โดยเฉพาะผู้ต้องขังที่มีอาชญากรรมร้ายแรง และผู้ที่มีสถานะทางการเมือง รวมถึงนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชน ผู้ที่ถูกต่อต้านจากรัฐบาล และแม้กระทั่งนักเขียน และศิลปินที่ไม่เห็นด้วยกับอำนาจในช่วงนั้น ในช่วงกลางศตวรรษที่ 20 ปาลาซิโอ เด เลกุมแบรี เป็นที่รู้จักกันในฐานะคุกที่มีสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย ผู้ต้องขังหลายคนต้องทนทุกข์ทรมานจากการขาดแคลนอาหาร สุขอนามัยที่ไม่ดี และการทารุณกรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ และเจ้าหน้าที่คุก ขณะเดียวกันก็เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความคับแค้นและความทุกข์ทรมานที่บ่อยครั้งส่งผลให้ผู้ต้องขังหลายคนเสียชีวิต การที่คุกนี้ถูกใช้เป็นสถานที่กักขังผู้ต้องขังที่ถูกทรมานทำให้มีเรื่องเล่าหลายเรื่องเกี่ยวกับความหลอนและสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลายคนที่เคยเข้าไปในคุกในฐานะผู้ต้องขังหรือเจ้าหน้าที่รายงานว่ามีการได้ยินเสียงประหลาด เช่น เสียงเดิน เสียงเคาะประตู หรือแม้กระทั่งเสียงของผู้ต้องขังที่ร้องขอความช่วยเหลือ ทั้งๆที่พื้นที่นั้นไม่มีใครอยู่แล้วในช่วงเวลากลางคืน นอกจากนี้ผู้ที่เข้าไปในพื้นที่บางคนก็กล่าวว่าเคยเห็นเงามืดหรือปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ เช่น การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติในห้องขังที่ว่างเปล่า หรืออุณหภูมิที่ลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งทุกอย่างเหล่านี้ถูกเชื่อมโยงกับวิญญาณของผู้ต้องขังที่เสียชีวิตจากการทารุณกรรมในคุกแห่งนี้ หลังจากที่คุกเลกุมแบรีถูกปิดในปี 1982 อาคารนี้ได้รับการฟื้นฟูและปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับความทรงจำและการปฏิรูปทางกฎหมาย โดยมีชื่อว่า มูเซโอ เดลา เมโมเรีย ทอเลรันเซีย ซึ่งเน้นการเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การละเมิดสิทธิมนุษยชนใน Mexico และทั่วโลก และการส่งเสริมความอดทนและความเข้าใจระหว่างกลุ่มคน ถึงแม้จะได้รับการปรับปรุงใหม่ แต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่รักษาโครงสร้างเดิมเอาไว้ ซึ่งหลายคนยังคงรู้สึกถึงบรรยากาศเก่าแก่ที่เปลี่ยนไปด้วยความเศร้าโศกและความเศร้า ปาลาซิโอ เด เลกุมแบรี เป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความหลอนและเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความโหดร้ายในประวัติศาสตร์ของ Mexico การที่มันเคยเป็นคุกที่เต็มไปด้วยการทรมานและการเสียชีวิต ทำให้ที่แห่งนี้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความเงียบเหงาและหลอน แม้ว่ามันจะถูกเปลี่ยนเป็นพิพิธภัณฑ์ในปัจจุบัน แต่ความทรงจำเกี่ยวกับอดีตของมันยังคงหลอกหลอนผู้ที่มาเยี่ยมชมอยู่เสมอ